วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องพื้นฐานการพ่นเคลียร์โมเดลกันครับ สวัสดีครับผมนุ ผมเป็นครีเอเตอร์ของไทยคอลเลกเตอร์ครับ ก่อนอื่นเลยวิดีโอนี้ได้รับการสนับสนุนจากร้าน You Gundam นะครับ ร้าน You Gundam ก็จะเป็นร้านขายอุปกรณ์แล้วก็สีที่ใช้ในการทำโมเดล ร้านนี้มีให้บริการทั้งในหน้าเพจ ทาง Lazada และก็ทาง Shopee ถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถไปส่องกันได้ครับ ในการทำงานโมเดลนั้นขั้นตอนอย่างหนึ่งที่มีประโยชน์มากๆเลยก็คือการเคลือบชิ้นงาน หรือที่เราเรียกติดปากกันว่าการพ่นเคลียร์ โดยการพ่นเคลียร์ชิ้นงานนั้นก็คือการพ่นสีใสๆลงไปทับผิวโมเดล เพื่อให้สีที่เราทาหรือพ่นไว้เนี่ยมีความคงทนแข็งแรงมากขึ้น ไม่หลุดลอกออกมาง่าย แล้วก็ยังช่วยให้ทำความสะอาดโมเดลได้ง่ายขึ้นด้วยครับ นอกจากประโยชน์ที่กล่าวมาแล้วนะครับ ก็ยังมีหลายคนที่ทำการพ่นเคลียร์เพื่อเล่นเอฟเฟกต์ต่างๆ สีเคลียร์เนี่ยเขาก็จะนิยมใช้กันอยู่ 3 แบบ แบบแรกก็คือการเคลียร์ด้านนะครับ หรือว่าที่เรียกว่า flat clear หรือ matte clear นั่นเอง แบบที่2นี่ก็คือเคลียร์แบบมันเงา หรือว่าที่เรียกว่า gloss นะครับ แบบที่ 3 ก็คือสีเคลียร์แบบกึ่งมันกึ่งด้าน ซึ่งเคลียร์ลักษณะนี้เนี่ยบางคนเขาก็เรียกกันว่า semi gloss นะครับ หรือว่าในบางลักษณะเขาก็เรียกว่า satin varnish อะไรแบบนี้ ก็ยังไงก่อนที่จะซื้อมาใช้ก็ลองดูกันที่ข้างกระป๋องด้วยนะครับ จะได้รู้ว่าเคลียร์ที่ใช้เนี่ยเป็นสูตรแบบไหน สีเคลียร์แบบกระป๋องนะครับ ก็จะมีทั้งแบบที่มันใช้ในงานโมเดลโดยเฉพาะซึ่งจะมีราคาสูงหน่อย กับสีเคลียร์แบบกระป๋องที่ใช้ในงานช่างทั่วไป ซึ่งพวกนี้ก็จะมีราคาถูกหน่อย อย่างเช่นพวกสียี่ห้อเลแลนนะครับ หรือว่าโกเบ โดยในวิดีโอนี้เราจะมาลองดูวิธีการใช้สเปรย์พ่นเคลียร์ที่ออกแบบมาสำหรับการทำโมเดลเท่านั้นนะครับ เพราะว่าส่วนตัวแล้วผมว่ามันใช้งานง่ายแล้วก็เหมาะสำหรับมือใหม่ครับผม ก่อนจะเริ่มทำการพ่นสีในอันดับแรกเลยเราจะต้องเตรียมพื้นที่ในการพ่นก่อน โดยหากเราไม่มีบูธสำหรับพ่นสีอยู่ที่บ้านเนี่ย เราควรเลือกพื้นที่พ่นที่มันไม่มีฝุ่น ไม่มีลม แล้วก็ถ้าแดดจัดได้ก็จะยิ่งดีครับ ให้เราเตรียมชิ้นงานโมเดลสำหรับการพ่นเคลียร์ โดยจะแยกชิ้นส่วนหรือว่าไม่แยกก็ได้ ซึ่งถ้าใครทำงานแบบละเอียดหน่อย แล้วก็ต้องการที่จะให้สีเคลียร์เข้าไปถึงตัวโมเดลในทุกจุด ก็ควรจะต้องทำการแยกชิ้นส่วนก่อน แต่ถ้าไม่ซีเรียสเนี่ยครับ จะทำการพ่นทีเดียวทั้งตัวเลยก็ไม่มีปัญหานะ สีเคลียร์ยี่ห้อที่ผมแนะนำนะครับ ก็ได้แก่ของ tamiya แล้วก็ Mr. Top Coat สีพวกนี้ในคุณภาพสูง แล้วก็ใช้งานง่ายมากเลยสำหรับมือใหม่ครับ ให้เริ่มต้นจากการสำรวจฝาฉีดว่ามีอะไรอุดตันหรือเปล่า มีคราบสกปรกไหม ถ้ามีเนี่ยก็ให้เอากระดาษนะครับ หรือว่า cotton bud เนี่ยเช็ดออกไปก่อน จากนั้นทำการเขย่ากระป๋องให้ได้สัก 30 วินาที เพื่อให้สีและทินเนอร์ข้างในกระป๋องเนี่ยมันเข้ากัน เมื่อเขย่ากระป๋องเสร็จแล้วก็อย่าเพิ่งพ่นสีลงบนโมเดลโดยตรงนะครับ เพราะมันอาจจะมีสิ่งแปลกปลอม หรือว่าสีช่วงแรกที่พ่นออกมาเนี่ยเนื้อสีอาจจะยังไม่เข้ากับทินเนอร์ก็ได้ ดังนั้นถ้าเราพ่นลงไปเลยเนี่ยอาจจะทำให้ชิ้นงานเสียหายได้ ผมแนะนำให้เรากดสเปรย์ทิ้งไปเปล่าๆเลยนะครับสัก5วินาทีก่อน จากนั้นค่อยเริ่มทำการพ่นชิ้นงานของเราครับ เวลาพ่นชิ้นงานให้เว้นระยะห่างระหว่างกระป๋องกับสเปรย์นะครับประมาณ 20 เซนติเมตร โดยที่เราเนี่ยจะไม่พ่นสเปรย์กดลงไปหาชิ้นงานโดยตรงนะครับ แต่เราจะใช้วิธีการเล็งสเปรย์ไปที่ด้านข้างของชิ้นงาน จากนั้นกดค้างแล้วค่อยๆลากเข้าหาชิ้นงานแทน เพื่อป้องกันการที่เราพ่นค้างจุดใดจุดหนึ่งนานเกินไปแล้วสีเคลียร์มันจะเยิ้มครับ ตอนพ่นนี่ก็อาจจะเลือกพ่นจากซ้ายไปขวาแล้วเปลี่ยนมาขวาไปซ้ายบ้างก็ได้นะครับเพื่อให้สีเนี่ยมาโดนชิ้นงานทั่วๆซึ่งแน่นอนว่าถ้าใครใจร้อนนี่เขาอาจจะใช้วิธีพ่นไปเรื่อยๆรวดเดียวจบไปเลยก็ได้ แต่สำหรับผมนะผมแนะนำว่าให้เราทำการแบ่งพ่น 2-3 รอบจะดีกว่า โดยแต่ละรอบนะครับก็ให้เราพ่นให้ทั่วๆโมเดลแค่พอประมาณแล้วก็เว้นระยะเวลาไว้ในแต่ละรอบประมาณ 15-20 นาทีให้สีแห้งก่อน จากนั้นค่อยพ่นเก็บงานในรอบต่อๆไปครับ เวลาพ่นถ้าเป็นไปได้ควรใส่หน้ากากนะครับเพราะว่าสีพวกนี้ด้วยความที่เขาเป็นละอองฝอยเนี่ยการสูดดมเข้าไปไม่ว่าจะเป็นสูตรแลกเกอร์หรือสูตรอะคริลิกย่อมมีอันตรายในระยะยาวดังนั้นถ้าป้องกันไว้ตั้งแต่แรกได้ก็เป็นเรื่องดีครับ เมื่อเราทำการพ่นเคลียร์โมเดลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้เราเก็บโมเดลเข้ามาในพื้นที่ร่ม จากนั้นให้ทิ้งไว้ประมาณ 2-3 ชั่วโมงไปเลยนะครับโดยที่ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน ระหว่าง 2-3 ชั่วโมงนี้แนะนำว่าห้ามไปแตะต้องโมเดลนะครับเพราะมันอาจจะติดรอยนิ้วมือของเราได้ อีกอย่างหนึ่งก็คือต้องระวังพวกเกี่ยวกับฝุ่นแล้วก็ขนแมวด้วยเพราะว่าถ้ามันมีฝุ่นหรือขนแมวไปเกาะในช่วงเวลานี้มันอาจจะกลายเป็นรอยแบบนั้นไปตลอดแล้วเอาไม่ออกนะครับ ดังนั้นก็ต้องระวังในจุดนี้ด้วย สำหรับในวิดีโอตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะมีวิธีการ weathering gunpla แบบง่ายๆนะครับโดยเฉพาะกันพลาที่เป็นสีขาว อย่างพวกทอกิสหรือว่ากันดั้มวิงอะไรพวกนี้ครับก็จะมีเทคนิคในการสร้างความเสียหายให้กับโมเดลนะครับแล้วก็เราจะมีการนำเทคนิคทุกๆอย่างที่เราเคยลงไปในวิดีโอตอนก่อนมารวมไว้ในตัวเดียวกัน ยังไงก็ติดตามรับชมกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่อยู่กันมาจนถึงตอนนี้ขอบคุณทุกท่านจริงๆครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ